มสุริยเดชค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเปิดไมค์เปิดกล้องได้เลยนะคะ สะดวกไหมคะ ถ้าสะดวกก็เชิญได้เลยนะคะ
สะดวกค่ะ ได้ยินไหมคะ
ค่ะ ชัดเจนค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว กราบคารวะครุและพี่น้องจิตอาสาทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆ ว่าที่นักศึกษาวิชชารามทุกท่านนะคะ ชื่อพรศิริ ซิมสุริยเดชค่ะ อายุ ห้าสิบแปด ปี เอิ่ม เป็นแม่บ้านค่ะ จบปริญญาตรีบริหารธุรกิจ ทำงานบัญชีมา ยาวนาน แล้วก็เกษียณตัวเองออกมาอยู่บ้านนะคะ เอ่อ ความเจ็บป่วยนี่เกิดจากกิเลส ทางปากของเราเองก็คือมีโรคไขมันในเลือดสูงค่ะ อ่า ต้องการสังกัดภาคกลางนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเองอยู่กรุงเทพ จะรักษาศีลห้า ศีลห้านี่รักษาได้อยู่แล้ว แต่เรื่องการรับประทาน เนื้อสัตว์เนี่ย เอ่อ เว้นได้เป็นบางครั้งบางคราวนะคะ ยังพยายามจะละเว้นได้ ละเว้นอยู่ ก็สามารถรับฟังแล้วก็ทำตามมติหมู่มิตรได้นะคะ แล้วก็เป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ค่ะ เหตุผลที่เข้ามาศึกษาก็คือต้องการดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ และที่สำคัญก็คือ เอ่อ เข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมจากที่เรียนรู้จากอาจารย์อยู่แล้ว เป็นประจำเรื่องการดูแลตัวเองให้พ้นทุกข์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณพรสิริมากเลยนะคะ ค่ะ มีท่านใดจะขออนุญาต เอ่อ สอบถามซักถามเพิ่มเติมในส่วนไหนก็เชิญได้เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ วันนี้ถือว่า เอ่อ พี่น้องให้ความสนใจมากเลยนะคะ ค่ะ เชิญได้เลยค่ะ ค่ะ ไม่มีนะคะ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตโหวตนะคะ
เท่ยกมือครับ
มี มีท่านยกมือเหรอคะ เชิญค่ะ
ธนาเท่ครับ
กราบพระว่าท่านอาจารย์นะครับ เจริญธรรมสำนึกดีทุกทุกท่านนะฮะ ท่านที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาเป็นนักศึกษาวิชชารามแล้วเนี่ยนะต้องพยายามศีลห้าให้ได้นะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้ายังเบียดเบียนอยู่ก็ยังถือว่าผิดศีลทั้งห้าข้อนะฮะ ขอให้ตั้งใจดีๆทำศีลห้าให้ได้นะครับ เจริญธรรมครับ
สาธุค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ก็เป็นข้อเสนอแนะจากรุ่นพี่นะคะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ก็ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาต เอ่อ ไม่มีท่านใดเพิ่มเติมแล้วนะคะ ผ่านนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอเชิญท่านต่อไปได้เลยนะคะ ท่านต่อไปเป็นคุณเอื้อมพร